ตั้งเอ้ยถุงตั้งเอามาหนี่ออกมาข้างนอกตั้งมาเร็วเร็วหนึ่งเลยถุงตั้งออกมาเร็วตั้งเอ้ยถุงตั้งเอามาแล้วยุออกมาแล้วอีกอ๋อไม่อีก้ะ เห็นนิ้วพ่อไม่ได้เลยของโปรดเลยค่ะโอ้ยเนิ้วไม่ได้นลูกโอ้โอ้โอ่โอ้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 โ้โอ้โอ้โอ้อ้โอ้วพ่อ้โอ้โอ้โอ้อ้โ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 อ้อ้โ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 ้โอ้โโอ้โออ้โอ้โอ้โอ้้โโอ้โอ้โอ้โอ ど、ね、ういうこと